นี่คือเครื่องดนตรีชนิดหนึ่งครับ ที่บ้านนาสะลูนเรามีนะครับ นี่ครับ เป็นแบบนี้ ดูลักษณะกันเลย นี่ครับ นี่ทำมาจาก น่าจะเป็นทองเหลืองครับผม เรื่องวัสดุผมก็ไม่แน่ใจว่าทำมาจากอะไรนะครับ น่าจะเป็นทองเหลืองนะครับ ดูกันใกล้ๆ เลยนะครับ นี่ เป็นแบบนี้ เป็นเครื่องดนตรีที่ใช้ปากคาบแล้วก็จะดีดๆ แล้วให้มันเกิดเสียงนะครับ นี่ คนเฒ่าคนแก่สมัยก่อนทำครับ ผมก็เคยเห็นอยู่ครับ แต่ปัจจุบันไม่ค่อยเห็นแล้วครับ เครื่องดนตรีชนิดนี้เนี่ยเหลืออีกอันเดียวครับ ของยายมินะครับ ยายมิ ที่ว่าแกได้จากโลกนี้ไปแล้วครับ แต่ก็เหลือทิ้งไว้แค่เครื่องดนตรีชนิดนี้ไว้ให้เราดูนะครับ นี่ครับ เครื่องดนตรีบ้านเรานะครับ เครื่องดนตรีบ้านนาสะลูน นี่ครับผม